พ่อคะสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าพ่อจ๋าฮานอย
ครับ
หมู่บ้านเอาเข่าซีน้อยเลยเนาะพ่อเนาะ
ตีน้อยหาน้อยบนรางน้อยหนึ่ง
เออซีน้อยฮานอยบนล่างน้อยใหญ่พ่อ
บนรางน้อย อัน พิเศษ
โอ้บ่น้อยพิเศษบนล่างมันบ่
ครับ
26
263กับ26อันนี้363กับ26
โอ้ จ้าจ้าจ้าเออแมนแมนแมนเอาเอาเอา
บ้านต่อมานี่ก็ต้องหมดทั้งสองน้อยมานี่ละ
แมนอยู่พ่อคันตอง
00หามานี่ละ
เออคันตองแล้วเฮาอยากเบิดหวังโลดเนาะ
ครับมันก็ออกก็ว่าลางอยู่14 กับ 27
จ้าจ้า มาโลดคันบ่แม่นตองน่ะสบายเนาะเฮาเนาะ
ครับ
คันตองอยากอำลาจักหน่อย เอาพ่อเรียกรักตัวใดพ่อจ๋า
01234
0 1 2 3 4ตัวประกบ5 6 7 8 9จับคู่ 05 06 07 08 09 15 16 17 18 19 25 26 27 28 29 35 36 37 38 39 45 46 47 48 49ชุดวินตัวใดพ่อจ๋า
สุดเว้นมานี่วันพฤหัสเนาะ
วันพฤหัส
82563
8 3 8 2 5 6 3เนาะ
82563 ครับ
ระวัง8กับ2เนาะพ่อเนาะ
ครับ
8 2 5 6 3 ขออนุญาตทบทวนตัวเลขเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรหมค่ะท่านผู้ชมค่ะหมู่บ้านก็ขอโทษขออภัยที่ ลืมส่งคลิป เมื่อมึงเขาไปเปิดใน YouTube มึงอีกเทื่อนึงเอ้าหลายท่านหลายคนว่าเจ๊นางขอฮานอยพ่อพรหมนี่เอ้าลืมส่งคลิปตัวนี้ฟ้าวส่งขอโทษขออภัยหลายๆค่ะท่านผู้ชมค่ะ นะคะเอา ฮานอยมื้อนี้ <coughs> 4กสิเข้า4น้อยหาน้อยคือเก่าท่านผู้ชมก็พิจารณาตามนี้นะคะ เอาไปเป็นตารางเปรียบเทียบก็ได้เอาไปจัดเลยก็ได้เล่นได้ทั้งมือเนาะพ่อเนาะ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นหุ้นบ่ว่าสิเป็นลาวเอ็กต้มเอ็กตาลาวเฮ็ดดีลาวหยังก็แล้วแต่ฮานอยนิเค หั่งได้เบิดค่ะท่านผู้ชมขานี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมเขียนหัวว่าฮานอยอยู่แต่ว่าเล่นได้ทั้งมือนะคะ เล่นได้ทั้งวันโอ้ยเขียนบอกคนก่อนว่า เล่นได้ทั้งมือ ได้ทุกหวย ได้ทุก หวย ทั้งวัน เล่นได้ทุกหวยเล่นได้เบิดมือพร้อมนะคะท่านผู้ชมคะตะเช้าจนฮอด6 ทุ่ม อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหมนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางของพ่อพรหม ท่านผู้ชมก็นำไปพิจารณานำไปจัดเลยนะคะ นี่คือ ฮานอยและหวยลาวหวย หุ้นทุกอย่างอยู่ในนี่นะคะนำไปเป็นตารางเปรียบเทียบ เลขในใจถ้าเฮ็ดออกมามักตัวใดชอบตัวใดที่ตรงกับของพ่อพรหมจัดเลยนะคะ เอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่
ครับนายหมู่บ้านก็ เขาดีหรอกกันผู้ใดเล่นกาชาดนำก็สิได้อยู่ มันก็เขาดีอยู่มาเขาบนล่างก็น้อยพิเศษเขาบนล่างให้อยู่
จ้า
แล้วปกติที่มา00พี่ก็มาหาอีกก็เลยพลาดไป มันก็เขาล่างก็แต่ว่า27กับ14อยู่ดอก
จ้าเข้าขาเดียว
สองน้อยนี่ก็ได้มันก็ถือว่าดีอยู่ ก็ถือว่ารูปเต้นดอกที่ผู้ได้ซื้อก็ได้เนาะ
จ้า
ว่าที่น้อยหาน้อยไปนี่ก็ได้เอาไปเล่นหยังก็ได้เบิดนั่นล่ะเพราะว่าที่แม่นหยังล่ะว่าถ้าแม่นเลขขอแม่นเลขให้ไปเล่นเลย
จ้า
ผู้มักเล่นว่า ได้เบิดทุกแนวนั่นล่ะบ่ได้เรียกแนวเลยว่าถ้าแม่นเลขออกมา เอาไปซื้อเลยหมดมือหอดคำหอดนอนรับได้จากพุ่นล่ะ
<laughs>
หัวนี้ก็ดีเขาดีคือเก่าล่ะว่ามัน ไปบ่ได้พ่อมือดอกน้อยเนี่ยมันมา เที่ยวไปเที่ยวหนึงแล้วก็ว่ารู้ดอกมันเขาน้อยแต่ว่าเที่ยวที่สองเนี่ยอาลาดอาลาดไปเลยแล้วบาดเนี่ย
จ้า
มา บ่รุดเขาที่ไปหาน้อยมาคือเก่านั่นแหละ
จ้า
ก็ผู้ซื้อกับพิจารณามันคือเก่านั่นแหละมันเคยเขาไหนว่าเขาดีคือเก่านั่นแหละ ครับแต่ว่ายังหลายตรงนี้เท่านั้นแหละ
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขแนวทางมาเป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม ได้นำไปพิจารณานำไปเสี่ยงซื้อนะคะ ตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นหุ้นบ่ว่าสิหยังทั้งมือเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรง มีพลังในการเฮ็ดตัวเลขแนวทางให้ท่านผู้ชมต่อไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขอกราบขอบคุณที่พ่อแบ่งปันนะคะ ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเฮงๆปังๆ เข้าทุกน้อย เข้าทั้งมือเนาะพ่อเนาะ ขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ